ผมขอท้าเมียผมดวล rap battle ได้ไหม
ที่นี่เลยเหรอ
ขอพูดนิดหนึ่ง
อ่ะ
อึดอัดใจมากเพื่อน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 ๆชาวทีมผัว กางเกงในก็ให้กูซักจ่ายตลาดก็กูแถมเงินกูมึงก็ยังแบ่งให้กูวันละสามร้อยบาท
พวกเยอะเลยนะมึงวันเนี้ย สาวๆจ้ะ เวลาเราแต่งหน้า ก็ไม่ให้แต่ง แต่พอกูหน้าสดก็เสือกมาตกใจ ขอเสียงทีมเมียไม่กลัวผัวหน่อยเว้ย
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่เอกฉันท์ขอเสียงทีมผัวหน่อยเว้ย ดีเจ ทีมผัวแน่นอน
มา มา มามึงมา
อย่า
อ่ะ
โอเค อ่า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  one two three พี่โมโหมากเมื่อคืนน้องทำพี่ตื่นพี่หลับสบายสบายแต่คอขมขึ้นผื่นและอย่าหาว่าพี่พูดข่มพี่โกรธน้องมากเพราะน้องน่ะตดในผ้าห่ม
เฮ้ย
กำลังฝันถึงนางฟ้าที่เฝ้ารอแต่ต้องตื่นมาเพราะตดน้องมันขมคอมึงตดตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีห้าตดแบบนี้มึงไปขี้เลยดีกว่า
อ้าวพี่ทำไมพูดจาไม่เข้าหูเมื่อคืนหนูอยากกอดพี่พี่ก็เอาแต่จับจูอ่ะไม่รู้แหละกูจะด่ามึงเพราะมีหลายเรื่องที่มึงทำกูฟิวตึงเฮ้ยลูกกูไม่เคยกดไลค์พอเจอนมใหญ่นี่มันกดซะไวเลยนะเพจนมโตมึงติดตามไว้หมดเดี๋ยววันนี้มึงได้หน้าลาวเลือดโยดแวนเดี๋ยว
เมนแน่นอนทีมผัวเมนแน่นอนใช่ไหมเมนแน่นอนนะ เมนแน่นอนอย่าคิดว่าเป็นเมนแล้วกูจะยอมกูยอมมาหลายครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ออมชอมพอกันทีสำหรับยุคเบี้ยทาสวันนี้ผัวยังกูจะมาประกาศเอกราชเว้ย แล้วกูจะไม่ซักผ้ากูจะไม่ถูพื้นไม่ใช้กระจกเช็ดฝ้าจะไม่ซักกางเกงในของมันที่มันขึ้นราแล้วกูจะไม่กรอกน้ำแล้วกูจะเลิกเป็นขี้ข้าเว้ย
เออเอาไงก็ลองดูแต่อย่าลืมนะว่าตังมึงอยู่กับกูอ่ะมึงไปเลยนะแต่เงินมึงกูริบไว้หมดกูจะเอาไปอัพไซส์นมเอาให้สวยหมดจดเลยแหมมึงมาทำขึ้นเสียงนี่กล้ามากนะเดี๋ยวจะจับขึ้นเขียงกูเลี้ยงมึงด้วยข้าวแต่มึงดันไม่เชื่องหรือว่าอยากกินหญ้าแล้วไปเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องวะ ขอเสียงทีมเมียไม่กลัวผัวหน่อยเว้ย